อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอเจอไหมครับอยู่ในอยู่อยู่ที่สวนนะครับ อ่ากักตัว สิบสี่ วัน ก็หาเมนูอาหารเช้าหน่อยนะครับ ง่ายๆแล้วกันต้มมาม่าอะไรต่างๆผักข้างบ้านสวนนี่แหละ ที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ปลั๊กแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละ ต้มน้ำนะครับ กำลังเดือดเลยนะครับ น้ำเดือดแล้ว โอเค ตอนนี้เวลากี่โมงเลยเดี๋ยว แปดนาฬิกานะครับ วันอังคารที่สาม สิงหาสองพันห้าร้อย ห้า ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ โอเค ดูผักกัน ผักก็จะมีประมาณนี้ ใบแมงลักหรือผักอีตูนะอีสานภาคอีสาน ผักปัง จะผักกัน ผักปัง ผักปังผักปัง ใส่ต้มมาม่าชอบนะชอบ เด็ดได้ยอดมันนะ อย่างละผักปัง ผักชี ฝรั่งหอมเปรย์นะครับภาษาอีสาน ก็ไอ้นี่ ฟ้าทะลายโจรนะที่เอามาจากกรุงเทพนะครับที่รอดมาหนึ่งต้นเอามาปลูกไว้ก็เริ่ม เริ่มจะได้แตก ออกดอกแล้ว นี่เลยอีก สองอย่างผักอันนี้ผักแพรว ผักแพรวหน่อยหนึ่งแล้วกัน อย่างละนิดละหน่อยนะเป็นผัก โอเคโหระพา ได้ยอดด้วย โหระพา ผักบุ้งหน่อยหนึ่ง นี่ผักบุ้ง อย่างละนิดละหน่อยนะผัก นี่ขึ้นช่าย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย รวมกันแล้วก็ได้หลายผักนะครับ เมนู ผักขม ผักขมผักขม โอเค มาม่าอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราสักพักก่อน โอเค โอเคล้างผักหน่อยนะครับ เปล่าล้างผักหน่อย ช่างแมวชอบกินผักนะ ก็คือพยายามมีหลายๆผักก็เทน้ำทิ้งนะครับ โอเคเตรียมไข่เตรียมมาม่านะครับเดี๋ยวขอ ต่อไข่ผักก็เด็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเทน้ำออกแล้ว ใส่กระมังเลยแหละ กระมังเล็ก กินร้อนๆนะครับ จิกซอมาม่าครับใส่เครื่องปรุง โอเค ก็ เทน้ำนะครับ เดี๋ยว เลื่อนให้ดีนะ น้ำร้อนนะครับ ปอดด้านบน กำลังร้อนนะ ก็โอเคไข่นะครับ ต้องไข่ใส่นะ ใส่ไข่นะครับ แล้วก็ช้อนคนนะ ช้อนคน ไข่แตกนะฮะ เมนูอาหาร บ้านสวนช่างแมวง่ายๆนะครับเช้าๆ มีผัก มีไข่ ผักโปรตีน หอม รวมผัก โอเคก็รอให้ เขาสุกได้เต็มที่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ชิมหน่อย กำลังร้อนนะครับ อืม อืมจะเข้มข้นมากนะครับ เอามาฝากนะครับเมนูบ้านสวน กักตัวก็ง่ายๆนะครับ ใช้พลังงานแผงโซลาร์เซลล์ ยามเช้าก็ทำเมนูอาหารง่ายๆได้ ไปกินกับลูกสาว โอเคครับ ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเค ระหว่างรอ ระหว่างรอมาม่าเม็ดเย็น ก็ลด น้ำสวนรอก่อนนะครับ ก็บัวตักน้ำกัน สวนก็ต้องหางานทำนะครับ ตักน้ำลด ต้นทุเรียนบ้านรอด้วยนะ ออกกำลังกายยามเช้าๆนะครับ ผ่านพอนะครับ หลอดก็หลอด โอเค โอเค บรรยากาศที่สวนนำมาฝากนะครับ ทุเรียนบ้านนะครับ